สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับ ความเสี่ยงนะครับของธนาคาร และสถาบันการเงินไทยนะครับต่อปัญหา การยืด และบริหารจัดการหนี้สินไทย ระหว่างโควิด สิบเก้า นะครับ เรามาดูข้อมูลนะครับพื้นฐานในขณะนี้นะครับในเรื่องของประเด็นหนี้สินนะครับที่เกิดขึ้นนะก่อนโควิด สิบเก้า และเมื่อโควิด สิบเก้า นะครับเข้ามาเยือนนะทั่วโลกนะเข้ามาถึงประเทศไทยเรา ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับตอนประมาณเดือนมีนาคมนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับก็มีนโยบายมีมาตรการนะครับก็ขอให้แบงก์ นะสถาบันการเงินพาณิชย์ มีการยืดนะครับการผ่อนผันการชำระหนี้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้องค์กรเอกชนนะครับ เอส เอ็ม อี หรือว่าหนี้ส่วนบุคคลนะครับหนี้ครัวเรือนออกไป เป็นระยะเวลา สาม เดือนบ้าง หก เดือนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ หก เดือนนะครับถ้าเรานับไปมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ก็แปลว่ากันยายนเนี่ยนะครับนะเป็นจุดที่อาจจะเริ่มนับนะหรือว่าจะรวมนับถึงสิ้นเดือนกันยายนแปลว่าตุลาคมจะเริ่มนับ ซึ่งผมได้ทำคลิปหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยนะที่บอกว่า มีตัวเลขชัดๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยนะครับเป็นปัญหาหนี้ครัวเรือนประมาณ สามจุดแปด ล้านบัญชี ซึ่งเป็น เอ็น พี แอล หรือเป็นหนี้เสียหนี้เน่าไปแล้ว เพราะว่ามันครบกำหนดชำระนะครับอย่างอย่างน้อย เก้าสิบ วันไปแล้ว นะครับแต่ยังมีกลุ่มประมาณ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน ราย หรือ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน บัญชี ที่อยู่ครึ่งๆกลางๆนะครับหลังจากที่หมดมาตรการผ่อนผันการชำระหนี้ แล้ว อาจจะอยู่ตรงขอบหน้าผา ซึ่งเร็วหรือช้าแตกต่างกันใน เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน รายนี้ นะถ้า การหยุดพักชำระหนี้นะครับหยุดการแช่แข็งหยุดฟรีซ แล้วนับต่อ นะเช่นก่อนหน้านี้นะครับอาจจะนับมาถึงประมาณ แปดสิบห้า วันแล้ว นะพอเปิดมานับต่อเป็น แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ก็หล่นจากหน้าผา นะครับก็เรียกว่าเกิดวิกฤต นะครับนะหน้าผานะวิกฤตของผู้ที่ถูกนับการชำระหนี้ต่อ ซึ่งอาจจะไม่สามารถชำระหนี้ได้ และกลายเป็น เอ็น พี แอล นะครับนะพวกกลุ่มคนครึ่งกลางๆ นะครับ จะถอยกลับก็ไม่ได้นะจะไปต่อก็ไม่ไหว ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นปัญหานะครับที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย จับตาดูอยู่นะทาง สถาบันนะครับเครดิตบูโรเนี่ยนะจับตาดูอยู่เพราะเป็นห่วงนะที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนไทย ใครที่ยังไม่รับชมนะครับย้อนฟังดูกัน แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า นะครับทาง ความเสี่ยง ของระบบนะครับการเงินนะระบบธนาคาร และสถาบันการเงินของไทยเนี่ยนะต่อปัญหาเรื่องของการยืด และการบริหารจัดการหนี้สินไทยระหว่างโควิด สิบเก้า คือตอนนี้เฟสหนึ่งเนี่ยจะจบนะภายในสิ้นเดือนกันยายน หกสาม เนี่ยนะแต่จะมีเฟสถัดไปไหมเฟสสอง เฟสสามไหม ถ้ามีก็จะช่วยต่อลมหายใจนะช่วยยืดนะครับความอยู่รอดของ เอส เอ็ม อี ของประชาชนคนทั่วไป แต่ถ้าไม่มี นะครับก็ จะหนักไหม แต่ถ้ามีมันจะเป็นปัญหาต่อระบบธนาคารและสถาบันการเงินไทยไหมและที่จะต้องแบกรับภาระ เรื่องของดอกเบี้ยนะซึ่งมันรันต่อไปมันวิ่งต่อไป แล้วธปท.จะคิดอ่านอย่างไรนะครับมาดูข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับว่าทางธปท.หรือธนาคารประเทศไทยนะครับก็มีการ ช่วยเหลือเฟสแรกนะครับนะการช่วยเหลือลูกหนี้ล่าสุดของสถาบันการเงินทั้งระบบเนี่ยณสิ้นเดือน กันยายน หกสาม นะครับนะ ซึ่งมันจะสิ้นสุดในเดือนกันยายน หกสาม นะตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดก็พบว่ามี สิบสองจุดห้าสอง ล้านบัญชีนะครับนะที่เข้ามาขอ นะการผ่อนผันนะการชำระหนี้ สิบสอง ห้า สิบสองจุดห้าสอง ล้านบัญชีนะครับเป็นมูลหนี้คือมูลหนี้ทั้งหมดนะรวมกันเนี่ยทะลุ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับ สูงนะ ขณะที่รัฐบาลเนี่ยนะมีแผนที่จะกู้ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่ามูลหนี้ ที่ขอเข้ารับการผ่อนผันชำระหนี้ในเฟสหนึ่งนะครับโอ้สูงถึง เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาท สิบสองจุดห้าสอง ล้านบัญชี ถ้าเรามาดูนะตามกลุ่มโดยที่เป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่เรียกว่า non bank นะครับนะพวกสถาบันการเงินหลักทรัพย์ นะต่างๆนะเรียกว่านิธนกิจ เพราะว่ามี หกจุดหนึ่งสอง ล้านบัญชีนะครับนะถ้าเทียบกับทั้งหมด สิบสองจุดห้าสอง ล้านบัญชีก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะในเป็นหนี้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์และก็พวกสถาบันการเงินที่เป็น non bank คิดเป็นมูลหนี้รวมประมาณ สี่จุดสองห้า ล้านบาทล้านล้านบาทนะครับมูลหนี้รวม สี่จุดสองห้า ล้านล้านบาท ก็ ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยนะก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แสดงว่าหนี้ที่มาผ่อนผันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านับเป็นรายเนี่ยก็เกือบครึ่งหนึ่ง นะครับถ้าคิดเป็นมูลหนี้เนี่ยนะก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ก็เป็นหนี้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่เรียกว่า non bank ถ้ามองในกลุ่มธนาคารรัฐนะครับนะกลุ่มธนาคารรัฐก็มีธอสนะครับธนาคาร นะครับอาคารสงเคราะห์ แล้วก็ธกสนะครับธนาคารเพื่อการเกษตร นะครับและสหกรณ์ นะ แล้วก็ ธนาคารออมสินนะอันนี้เป็นกลุ่มธนาคารรัฐก็จะมีอยู่หกล้านบัญชีนะครับ ก็เกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับของ ของกลุ่มที่เป็นหนี้นะครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินนอนแบงก์อีกครึ่งหนึ่งประมาณ หกล้านบัญชีอยู่ในกลุ่มธนาคารรัฐธอสธกสแล้วก็ออมสิน มูลหนี้รวมเนี่ยประมาณสามล้านล้านบาทนะครับนะทำไมมูลหนี้รวมถึงต่ำกว่า ก็เพราะว่าพวกธนาคารของรัฐส่วนใหญ่จะช่วยคนที่ ฐานะไม่ค่อยดีนะชนชั้นรากหญ้านั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจะมองเห็นว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยนะครับนะสูงทีเดียว แล้วก็เดือดร้อนไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นในเฟสหนึ่งเนี่ยนะขอเข้ามามากมายคำถามคือจะมีการช่วยเหลือเฟสสองไหม นะพอสิ้นสุดเฟสหนึ่งในสามสิบกันยายนหกสามเนี่ยนะจะมีการยืดต่อ ในเฟสสองไหมแต่แน่นอนฮะมันก็ต้องคิดถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้หมายถึงว่าในกลุ่ม สิบสองจุดห้าสอง ล้านบัญชีเนี่ยซึ่งมีมูลหนี้รวมทะลุ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ย จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่ไหม คือยืดออกไปพูดง่ายๆคือไม่ใช่ว่าหยุดการผ่อนผันชำระหนี้ฟรีซไว้เฉยๆแช่แข็งไว้หกเดือนต่อไปอีกหนึ่งปีต่อไปอีกปีครึ่งหรือสองปีอย่างนี้บรรดาธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐหรือว่าสถาบันการเงินนอนแบงก์เนี่ยอ่วมแน่นะครับเพราะว่า เขาก็มีภาระมีต้นทุนของเขาที่เขาจะต้องไปคืนเงินที่เขาหยิบยืมมานะซึ่งอาจจะเป็นภายในประเทศหรือภายนอกประเทศ นะเพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เขาจึงต้องปรับโครงสร้างหนี้นะยืดออกไป อาจจะจะปรับได้มากได้น้อยเท่าไหร่เนี่ย ยังเป็นประเด็นนะที่ยังไม่สรุป แต่คำถามคือเฟสสองเนี่ยที่จะยืดนะการผ่อนผันการชำระหนี้ออกไปจะฟรีซเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ไหมผมก็เชื่อว่าถ้าตราบใดยังไม่มีการปรับโครงสร้างหนี้นะครับยังไม่ยืด ไอ้โครงสร้างหนี้สินนะนะรีไฟแนนซ์เนี่ยให้เรียบร้อยก็คงจะต้องมีการหยุดพัก นะครับอาจจะเป็นรายไตรมาสถ้าไม่งั้นแล้วไม่ไหว แต่กันเองมันก็จะเป็นปัญหากลับมาที่ทางธนาคาร พาณิชย์ นะครับ พวกสถาบันการเงินนะพวกนอนแบงก์ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะแบกรับนะภาระได้ในระดับไหน แต่แน่นอนครับก็อยู่ที่ว่านะธนาคารประเทศไทยเนี่ย นะจะ ค้ำประกันยังไง นะ ตามที่เราจำได้นะครับว่าธนาคารประเทศไทยได้เตรียมเงินประมาณ ห้าแสนล้านบาทนะครับในการทำซอฟท์โลนให้ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับแต่ว่าปล่อยไปจริงๆเนี่ยประมาณตอนนี้แค่ประมาณแสนล้านบาทเองนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่ว่าทำไมถึงปล่อย ไม่ค่อยได้ ก็ตรงไปตรงมาว่าธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินที่นำซอฟต์โลนมาเนี่ยแล้วต้องปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นี่ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเพราะมันต้องเสี่ยงกับอะไรครับเสี่ยงกับความไม่แน่นอนหรืออาจจะล้มละลายนะครับหรือว่าอย่างไรต่อ เอส เอ็ม อี ต่างๆ เพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์ต่างก็ไม่กล้าปล่อยสิฮะเพราะว่าตัวเองปล่อยออกไปแล้วถ้าเกิดกลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่า เอ็น พี แอล ตัวเองก็แย่ไปด้วยและทำให้ตัวเองล้มได้เช่นกัน อันนี้คือความเสี่ยงนะครับของ ระบบธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินไทย นะซึ่ง ทำยังไงล่ะครับ <laughs> ธปท.จะรับประกันอะไรอย่างไร เพราะว่าปล่อยที่ดอกเบี้ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารก็หวาดเสียวนะ ธนาคารต่างๆที่ปล่อยกู้ไป เพราะถ้าล้มมาก็ดึงทั้งยวงเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าจับตาดูในไตรมาสถัดไปคือไตรมาสที่สี่ มันจะเป็นแบบทดสอบเฟสหนึ่ง ของความแข็งแรงของระบบ การเงินไทย นะครับว่า จะทำอย่างไร แต่ถ้าเรามองทั่วโลกก็คงเป็นปัญหาลักษณะคล้ายคลึงกัน คือโควิด สิบเก้า ยังไม่จบ ยังไม่ทราบจบเมื่อไหร่ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ทราบว่าอีกยาวนานเท่าไหร่ กลางปีหน้า หกสี่ สิ้นปี หกสี่ จะจบไหม ซึ่งตรงนั้นแหละครับ ธนาคารต้องมานั่งคิด ธนาคารกลาง ธนาคารประเทศไทยต้องมานั่งคิด นะว่าถ้าจะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในมูลหนี้มากมายเช่นนี้เนี่ย จะช่วยเหลือได้อย่างไร ในขณะที่หนี้ครัวเรือนนะครับ จากสถาบันนะเครดิตบูโรก็บอกมาแล้ว ว่า สามจุดแปด ล้านบัญชีกลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่าเรียบร้อยแล้ว คิดเป็น สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ่อ บัญชีนะที่มัน active อยู่หรือบัญชีที่มันเคลื่อนไหวอยู่ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้กลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่าไปแล้ว แต่อีก เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน คนเนี่ยนะที่เมื่อหยุดการแช่แข็งเริ่มนับต่อ จาก แปดสิบห้า วันนับไปถึง เก้าสิบ วันเนี่ยมีกี่ราย นะจาก เจ็ดสิบ วันนับไปต่อถึง เก้าสิบ วันมีกี่รายที่จะร่วงจากหน้าผา ซึ่งอันนั้นจะเป็นปัญหาของหนี้เสียหนี้เน่า ซึ่งจะกระเทือนเข้ามาต่อหนี้เสียหนี้เน่าของระบบธนาคารและสถาบันการเงินไทยทั้งระบบนะครับ แล้วธนาคารและสถาบันการเงินไทยจะมีแรงต่อต้าน นะจะมีความสามารถในการต้านทานคลื่นกระแทกที่เกิดจากคลื่นหนี้สิน จากหลากหลายทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งหนี้องค์กรบริษัททั้งหนี้ครัวเรือน ที่กระแทกเข้ามา มันระบบธนาคารสถาบันการเงิน จะทนทานได้หรือไม่ การทดสอบเฟสที่หนึ่งกำลังจะเริ่มต้นนะครับในไตรมาสที่สี่ของปี สองห้าหกสาม นะครับ และเราจะเกิดขึ้นในปีหน้า สองห้าหกสี่ ภายใต้ความไม่แน่นอนของวิกฤตโควิด สิบเก้า และปัญหาทางเศรษฐกิจถดถอยและโอกาสที่จะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันดูทุกท่านนะครับ แต่ถ้า คิดเห็นประการใดก็ต้องวางแผนรับมือด้วยความไม่ประมาทกระจายความเสี่ยงเอาไว้ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังดีๆพิจารณาด้วยตนเองก่อนเชื่อนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ